ค่ะ อยากให้ท่านประธานเล่าถึงสภาพอากาศในปีนี้อะค่ะ ว่ามีผลกระทบอย่างไรกับกาแฟที่ปลูก
ปีนี้เป็นปีวิกฤตของจังหวัดชุมพรมากๆที่ ดินฟ้าอากาศเปลี่ยนแปลงแล้วฝนแล้งที่สุด ผมจำได้ว่าผมไม่เคยเจอจังหวัดชุมพรแล้งถึงขนาดนี้
อืมค่ะ อืมค่ะ
ใช้ระยะเวลายาวนาน ต้นกาแฟเนี่ย เฉาตายไปก็เยอะ และที่มีน้ำรดบ้างเนี่ยผลผลิตที่ติดบ้างก็
อืม
ประมาณ 60% หรือ 70% นะอย่างถ้ามีน้ำดีๆแต่ส่วนมากเนี่ย
ค่ะ
มากกว่านั้นที่เสียหายเพราะบางแปลงเนี่ยไม่มีแหล่งน้ำ
อื ม ค่ะ
นะครับ การเก็บกาแฟเนี่ย ถ้าเก็บให้มีคุณภาพจริงต้องเก็บถึง3ครั้งนะครับ
อืมค่ะ
คือครั้งที่1เนี่ยเก็บ เนี่ยเชอรี่ที่ดูแดงๆอย่างนี้เราเก็บไปรอบหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็ ประมาณสิ้นเดือนเนี่ยจะมีสุกอีกรอบหนึ่ง
อืม ค่ะ
นะครับสุกอีกรอบพอรอบที่3เนี่ยประมาณกลางเดือนมกราเนี่ย เราถึงเก็บหมด
อืม อ๋อค่ะ
แต่ว่าถ้าบางคนเนี่ยเก็บสองรอบเนี่ยทำให้คุณภาพของกาแฟเนี่ย ไม่ได้ 100% นะครับเพราะว่าบางเม็ดเนี่ยมันยังไม่สุกเต็มที่แต่คนขี้เกียจหรือเก็บเสียก่อน
อืม ค่ะ อืม อ๋อ
เพราะปัญหาเรื่องแรงงาน
อืมค่ะ
ปัญหาเรื่องแรงงาน
แล้วเวลาเก็บนี่เขาเก็บยังไงเขามีวิธีเก็บเขาไม่ใช่รูดใช่ไหมคะ
คือ ไม่รูดครับ
อาไม่ <chuckles>
คือตอนแรกเนี่ยต้องเก็บที่เฉพาะเมล็ดสุกก่อน นะครับ
อืมค่ะ
เขาเรียกว่าชาวสวนเรียกว่าเล็มเก็บ
อื
เล็มก่อน
ม ค่ะ
เล็มชุดนี้หมดชุดสองเนี่ยจะสุกเยอะกว่านี้
ค่ะ
นะครับ
อืม
สุกเยอะกว่านี้ในบางขั้วนี่อาจจะสุกหมดเนี่ยรูดได้ แต่ถ้ายังสุกไม่หมดก็ต้องเว้น
อืม อ๋อก็ต้องเว้น
ครับ
ค่ะ
คือการสุกแก่ของกาแฟเราจะดูถ้ากิ่งข้างล่างเนี่ยมันจะสุกเร็วกว่า
ค่ะ
แก่กว่า
อื
ข้างบนนี่จะอ่อนกว่า
ม อ๋อข้างบนอ่อนกว่า
เพราะยอดข้างบนเนี่ย
ค่ะ
มันบานหลังรอบสุดท้าย
อืม
พวกนี้จะบานเป็นรอบแรก
ค่ะ
นี่คือธรรมชาติของกาแฟ
อืมค่ะ
ที่มันเป็นอยู่นะครับ
อย่างกาแฟนี่กี่ปีให้ผลผลิตปลูกกี่ปีถึงจะเริ่มให้ผลผลิตคะ
กาแฟเนี่ยแม่พันธุ์มันมีสองอย่างนะครับ
ค่ะ
หนึ่งเราใช้เมล็ดเพาะปลูกเลยเนี่ย
ค่ะ
จะช้าหน่อย
ค่ะ
ช้าเกือบปี
อืม
แต่ว่าถ้าตอนเนี้ย ส่วนมากเกษตรกรสมัยใหม่เนี่ยจะเสียบยอด
ค่ะ
เสียบยอดเนี่ยกาแฟคุณดูที่ไหนก็ได้เลย
อืม
กาแฟถ้ามันมีเขาเรียกว่าปางออกข้างอ่ะไม่ใช่ลำต้นมีปางนะ
อืม ค่ะ
ปางอันนั้นในหนึ่งปีเนี่ย
อืม
ฤดูกาลมันจะออกดอกแล้ว
อ๋อแค่ถ้าเป็นการเสียบยอดปีหนึ่งก็จะได้ผล
กาแฟให้ ได้ผลเลยออกดอกเลยเพราะว่าการออกดอกของกาแฟเนี่ยมันจะมีลำต้นขึ้น
อืมค่ะ อืม
และจะมีกิ่งออกข้าง
ค่ะ
กิ่งออกข้างกี่คู่
อืม
ปีนั้นกาแฟทุกคู่จะต้องออกดอก
อ๋อค่ะเป็นความรู้ใหม่เลย
ครับ
<laughs> ค่ะ
ถ้ามีกิ่ง เป็นคู่ออกข้าง นั่นคือการออกดอกของปีเนี้ยของปีที่มีกิ่งตัวนั้นอยู่
อ๋อค่ะ
นะครับ
อืมค่ะ ต้องขอขอบคุณท่านประธาน ณัฐดวงใสมากเลยนะคะที่ให้ข้อมูลในเรื่องของกาแฟ ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ